คลิปนี้อยากจะมาส่งกำลังใจให้กับคนที่ ยังลดน้ำหนักไม่สำเร็จ และรู้สึกว่าท้อ รู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้ รู้สึกว่าฉันจะทำได้เหรอ อยากจะบอกว่าคุณทำได้ คุณลดน้ำหนักได้ ออสการ์ทำมาได้ แล้วมีคนมากมายผู้ติดตามในช่อง Life GO LEAN ลดมาได้กันเยอะมากค่ะคุณผู้ชม เราไม่ต้องทำเยอะ อาศัยว่าทำให้มันสม่ำเสมอ ให้เราคิดเรื่องกินเป็นเรื่องแบบเหมือนเรากินเพื่ออยู่ กินเพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่ กินเพื่อที่จะให้สารอาหารเนี่ยมันเข้าไปซ่อมแซมร่างกาย กินเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อที่เราจะได้ไปกิน ของอร่อยตามรีวิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเรากินแบบนั้นน่ะ เราจะไม่ผอม เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่ายังไงคุณผู้ชมลดน้ำหนักได้ เพราะว่าที่พูดเรื่องกินเพราะว่าหลายคนบอกว่าเขาหลุดหลายครั้ง หลุดจนเหนื่อย หลุดจนท้อ หลุดแบบ หลุดยาว แล้วก็กลับมาลดใหม่ ลดได้ แล้วก็กลับไปอ้วนอีก วนไปวนมาแบบนี้ อาซอยากจะบอกนะคะว่าทุกประสบการณ์ที่ทุกคนเจอนะคะ มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะ ก็อยากให้มองว่ามันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ อยากผอมด้วย IF อย่าลืมกดติดตามช่อง Life GO LEAN ไว้นะคะ